ครับช่วงนี้ก็ ท่านผู้นำเพิ่นก็ได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผม
เทียนส่อง2,000 ปี
ฟังไปนำกันครับเบิ่งไปนำกัน นี่คือ
ให้กระดาษ
วัดโพธิ์ชัยบ้านสร้างดูเฮาครับ
แล้วนะ
เป็นบุญ ธรรมะสัญจรครับพี่น้อง
เอา
สาธุนำกันเด้อครับผู้บ่ได้มา
อีกไม่ช้าเทียนคงดับทั้งคำพี แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พ่ออยู่ จะไม่ดับสิ้นสูญลงหรอกนะ หากพวกเจ้ารักษาศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่กันที แสงเทียนส่อง2,000 ปี คำพีเกิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ไม่สังวร สรรพสิ่งนั้นไม่แน่นอน ลา นิวรณ์ภาวนา ปาพุทโธ พุทโธสัพพะโลกยาโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มหาปลาโนจา อิเจตังรัตนาตยัง เอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะสุขา อุปัฏฐวา อันตรายา จะนาสันโต สัพพะโสทิภวันตุโน สวดมนต์ถือขันธ์ห้าด้วยสัจการกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สกาเรนะ ตั งพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
พุทโธ
ภะคะวา
ภะคะวา
พุ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ทธังภะคะวันตังอะภิวา เท มิ สวากขาโต
ทะโตภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนามัสสา
ธัมมังนามัสสา มิ
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สา วกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมังยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจ ฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ลำดับต่อไปเชิญญาติโยมทุกท่านทุกคนเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการทำวัดสวดมนต์เย็น ด้วยความพร้อมเพรียงกันณกาลบัดนี้ เตรียมตัวกราบพระอัญชลี วันทา อภิวาทพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี